ep สาม ep แห่งความจบสิ้น ซึ่งไม่ใช่ด่านเมืองแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราพาตัวฉากนี้ก่อน นี่เรานี่จะเอาตรงนี้ให้เขาต่อสู้กัน แต่ไม่เป็นไร งั้นก็ได้เวลาเซตฉากบักโพดลุงสมานแล้วก็กบฏ ไปเราไปบุกกันเลย งั้นระหว่างนี้เราจะส่งกบฏสามคนนี้ไปจัดการ ไปจัดการทหารในมังกร ครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเกิดพลาดเกิดการผิดพลาดระหว่างทาง ไม่ต้องไปสนใจตรงผิดพลาดหรอก ข้ากบฏหมายเลขหนึ่งข้าจะจัดการเจ้า คิดว่าจัดการข้าได้เหรอ นี่ข้าฟันไปเข้า อืม อืม เอะ ฟันไม่เข้าจริงครับ จะตาย หัวหลุดมือ ปุ้ม ปุ้ม ปิ้ง ปืน เรียบร้อยครับกบฏหมายเลขหนึ่งกูแตก กบฏหมายเลขสอง เปิด เปิดไฟฟ้า ไปพวกเราทหาร ปาปาอาวุธใส่มัน ยิงไม่เข้า จะไปได้ไง ข้ายิงไม่เข้านะ เปลี่ยนเป็นปืนไหม ยังไม่ตายข้าจัดการเจ้าเลยแล้วกันนะ ปัง โฆษณาไปสนใจโฆษณาเมื่อกี้หรอ นี่ที ปู แต่ยังไงผู้ฆ่าก็ไม่ตายอยู่ดีเว้ย ไปเราต้องทำหน้าที่พีชีพ พีชีพ ทหารหมายเลขสองแตก ทหารหมายเลขสาม ระเบิด แกคิดว่าแกจะโค่นบัลลังก์ข้าได้เหรอ โค่นได้ไม่ได้ไม่รู้นี่แน่เอาระเบิดนี่ไปกิน เออ แอะแตกกันหมด งั้นไประเบิดอันต่อไป ระเบิดแก๊ส ถ้าจะตายก็ตายกันหมดนี่แหละ ระเบิดแก๊สไปทำงาน โอเค ไปพูดเจ้าหน้าที่ของเจ้าน่ะคือโค่นบัลลังก์ฝ่าบาทให้ได้ เดี๋ยวฝ่าบาทก็มา ข้า ข้าคือบริการหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ้ามัน เจ้าคือกบฏใช่ไหม อืม เตะไปก่อนเลย อืม เสกหม้อออกมา จับชิ้นส่วนใส่ จับพวกทหารมาด้วย เย้เรียบร้อยหม้อกดหม้ออรหังนะ อือฮึ อือข้าจะบุญนี้ออกไปฟ้องฝ่าบาท อือเหือ แกก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องโดนย่อยสลาย ไป จัดการ ปู เดี๋ยวนึงนะ อ่ะ ค้าง ค้าง เกมค้าง แกมาทำลายทหารของพ่อฉัน ฉันจะฆ่าแก อย่างนี้ก็สวยสิ ปึ้ง ไม่ตาย เป็นไปได้ไง สับ วิชา อ่า อืม ไปเจ้าจะมากระทายคำสาปข้าซะ ดูหายไปทั้งสอง แกคิดว่าข้า กู ปึ้ง ปึ้ง นี่คือวันตายของแก นี่มันหม้อนี่นะ อืมข้าจะจับแกโยนลง ฝันไปเถอะน่า ดูซิว่าใครจะตกกันแน่ พุ่งตัวลงมา ไอ้นั่นมันอยู่ในหม้อนะ โอ้ย โผล่มาแบบจัมป์สแกร์ หม้อเดือดหม้อร้อน ดีละวันนี้คือวันตายของเจ้า แล้วไอ้นั่นอยู่ข้า เนี่ย ตอนนี้มันยังร้อนไปด้วยซ้ำ แต่แกมันต้องหายทั้งตัว แต่ข้ายังได้แต่ข้ายังแต่ข้ายังได้ความอับอายของฝ่าบาทตัวนั้นข้าจะเก็บหัวเจ้าไว้ เจ้าโดนหม้อนี้เล่นงานแน่ นี่ไงหัว ตีโยนหัวทิ้งซะ แล้วก็ได้เวลาเจอกับฝ่าบาทตัวจริง เดี๋ยวพวัดมาแล้ว ใครทำลูกข้า ลุงสมาน ความจริงข้าไม่กลัวแกหรอกแค่แค่ลูกของแกนะ อยากลองดีเหรอลุง ลุงสมาน เพื่อลุงสมาน ตาย ไม่นะแกทำอะไรกับลุงสมานนะ ฉันก็แค่สั่งสอนให้มันรู้ว่ามันซ่ากับคนใหญ่แล้วเป็นยังไง มันแค่มะเขือเทศอย่าทำเป็นจะทำตัวซ่า อือฮึ ศพลุงสมาน พูดหมอกายสิทธิ์ ตอนนี้ทหารเจ้าก็ตายหมดพระราชวังแล้ว มีแค่แกกับข้า ที่ต้องที่ทุกคนจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> แกคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไงเสกเสกเครื่องออกมา เฮ้ยเครื่องกดนี่ <laughs> นี่นะ เอื้อติดเนี่ยข้าแค่เอามาหลอกเจ้าเฉยๆนี่ไงของของจริง นั่นไง ทีม โอ้ ฮะตัวหล่นลงไปทั้งตัวเลย คำ คำ คำมอนคำมอนคำมอน ที่พูดว่าคำจะไม่ได้พูด ที่พูดว่าคำนี่คือกำลังจะพูดว่าคำว่าคำว่านะแค่เอิม ติดติดอ่างเฉยๆไม่ไม่ได้มุกว่าติดโอ่งหรอก คำมอนแหวนลงไปในนั้นเลยคำมอนแหวนนะ หยุดหม้อนี้เอาไว้ เออขาขาข้าติด แยกชิ้นส่วน อือหือ อือหือ หัวข้าหัวข้า โอ้ หัวข้า หัวข้าช่างเบาเหลือเกิน ได้เวลาปิดคลิปเจ้าแล้วสินะ หมวกใหญ่ พระราชาหมวกใหญ่ อุ้ยในหัวไม่มีหน่วยมะเขือเทศ หน่วยมะเขือเทศมีแล้ว โอเคไม่ต้องสนใจเสียงเรียกเมื่อกี้นะ แล้วก็ได้เวลาปิดซี่พระราชา เก่งข้าอยากหลายจัดการ ตอนนี้พระราชาได้ตายลงไปแล้ว โอเคก็จบไปเท่านี้สำหรับการที่ทำสงครามนั่นเอง ซึ่งสงครามตอนท้าย ซึ่งนี่เป็นสงครามตอนท้าย และคลิปเกี่ยวกับไม่เล่าเพลงการจะลงอีกบ่อยๆ เพราะไม่รู้จะลงเกมไหน ดังนั้นเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กับการต่อสู้ทำสงครามมาอย่างยาวนาน แล้วก็ บ๊ายบาย